เอวา
อาตัวเอง
เอวาทางนี้ลูก
อาตัวเอ
จ้าเอ๋
ง
ว่าไงเราเจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วลูก เจอกันอีกแล้ว เราเจอกันอีกแล้ว
อืม อืมอืม อืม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 
<laughs> หิวไหมหิวไหมหิวไหม หิวข้าวไหม หิวข้าวไหมลูก หืม อ๋ออ้าวมา
อ่า อ่าอ่า
อ่า
อืม อืม
ไร
อื
ตัวตัวว่าไงลูก
ม
ว่าไง ฮะ ว่าไง ว่าไง
พูดกันตอน
ว่าไงหนูนอนตื่นแล้ว
หนูนอนเพิ่งตื่นค่ะทุกคน หนูนอนเพิ่งตื่นเลยใครก็ไม่รู้มากวนหนูตื่นเลย ใครก็ไม่รู้มากวนหนูตื่นเลย
<laughs> หนูตื่นเลยบทลูก
หนูตื่นเลยหนูกำลังนอนพอดีเลยนี่หนูกำลังนอนเลยนี่
บ่ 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 จ้าเอ๋ นี่ไง นี่ไงหน้า นี่ไง จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ลูก มา
หนูกำลังนอนนอนเลย
มาเอามือหน่อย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 
เออตัวไหนค่ะจำเอง
ว้า ว้า หยิกแรงเลย
โอ้
เพื่อนนะ
โอ้ <laughs> เล็บยาวนี่
<laughs> ถ้ามีเล็บหยิกเจ็บเลยแหละ
เล็บ เล็บยาว